Welcome to Diary Brawl <laughs> อะไรวะ มั่วเกิน วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Brawlstars ประจำวัน Brawlstars ประจำวันเล่นทุกวัน แต่ไม่ลงทุกวัน โอ้ยได้อยู่ โอ้ย เดี๋ยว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 ไม่ไม่โดนอ่ะเอ้า <laughs> โอ้โห พระเจ้า อืม อืม อุ๊ย <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรจริงๆแล้วผมโหดมากเลยนะตอนเนี้ย เดี๋ยวขออีกที เฮ้ย อ๋อ ลืมเปลี่ยนเน็ต โอ้ ส่งหน้าหมีมาให้ผมอีกอะ ไอ้หน้าหมี หน้าหมี อืมอืมอืม อืม อืม ต่อเลย อืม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  ลุย อืม เอาจริงดิ อืม โอ้แล้วนั่นโอ้ย เฮ้ยอื้อ เบรกเบรกเบรกโอ้โห โห เฮ้ยเดินติดอะ อยู่นี่ใช่ไหม เห็นอยู่นะนั่นไง ไปครับไปสิ อืมเอ้ยมาแล้วโอ้โห จะเอาวะเอาแน่ เอาแน่เอาแน่ โดนดักปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก เฮ้ย มามันทำสาวของข้า รีทิตรีทิต ขโมยกล้องมัน ปึ๊บปุ๊บโอ้โห เฮ้ยบราว <laughs> อยู่ดีก็ขำเป็นอะไรวะเนี่ยบับบับ สองทีตรงเนี้ยของผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย จุบ มา ตุดุมตุดุม ตุดุมตุดุม อ้าว ดูดูหนู อืมหืมวันนี้ก็มันก็ต่อจริงเลยเว้ยชอบทำเงี้ยฝีมือไม่มีอ่ะฝีมือไม่มีอ่ะ บอบ อึ๊บชึบปั๊ม มาดีเอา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 โหเรียบร้อยหนึ่งหนึ่ง เฮ้ยอ่ะปับบับอืม เฮ้ยฮึบ ไถไถ ไม่โดนหมู ลบล็อกล็อกลบเฮ้ย ฮึบหืม ฮึบ ยิงไม่ถึงอ๋อ นอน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  ไหน ฮึบหมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะ อืมฮึบเมตร นี่แน่เฮ้ยโอ้ย เนี่ย ปุ๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ไหววะ อะไรวะ ถังปึ๊บไอมินเนี่ยน โอ้โห โอ้โหมินเนี่ยน มินเนี่ยน มินเนี่ยนอ้า มินเนี่ยนสองตัวเลยฟัดกันแล้ว โหไป ไป วิ่ง วิ่ง อ้าวโอ้โห มา แมป ปับปับ <laughs> ขอหมดอ่ะ อียา โอ้โห อืม นี่นี่โมโหโมโห โมโห โมโหขึ้นหัว ไม่ถึง ไม่ถึงครับอืม โอ้ มันมอฮึบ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 ชับฮึบฮึบฮึบ ไปแล้วจ้า มามาใหม่มาใหม่มาใหม่เฮ้ยบึม บึม ปับปับ ปับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อืม อืม แย่งหมดอะฮึบฮึบ ไม่รู้ไม่รู้บบบบบบ เฮ้ยแม่ เหมากอง บบบบบบ บบฮ่า จะเอาเหรอฮะ อืมเว้ยขอโทษขอโทษ ฟอปุ๊บปุ๊บ จะหมดแล้ว อืม โอ้โหเอาวะ เอาเรื่องวะเอ๊ะ ฮึบไม่ ไงดีล่ะทีนี้ ฮึบ ฮึบฮึบ ไอ้ ฮึบ ฮึบโอ้ยเฮียแล้วโอ้ โมโหเฮียเลยแล้ววะ และ